ขนาที่ด้านของนักวิชาการก็ออกมาคาดการนะครับว่าสถาน้าการน้ําท่วมในภาคใต้ปีนี้เนี่ยจะเท่ากันหรือว่ามากกว่าปี2560เพราะมีตัวเลขคาดการฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยทีนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูลักษณะฝนของภาคใต้กันบ้างฝนของภาคใต้นะครับเป็นฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องยาวนานหลายวันลักษณะของกายภาพโดยรวมเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังมีการขยายของเมืองครับ ก็ทาให้พื้นที่เนี่ยมีการกักเก็บน้ําลดลงเช่นเดียวกับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพาคุณผู้ชมไปติดตามรายงานจากคุณพลอยพันธ์คล่องแคลว่วผู้สื่อข่าวศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติกันสิปีที่แล้วตรงนี้จะไม่ท่วมนะครับบริเวณนี้จะไม่ท่วมแต่ปีห3สามที่ผ่านมาที่ฝนตกนักหนักเยอะนี่ครับน้ําจะขึ้นมาถึงระดับนี้เลยครับระดับนี้ถนนถนนตรงนี้นะครับตรงนี้จะไม่เคยท่วมแต่ผมเด็กๆยันอนนี้50กว่าแล้วยังไม่ท่วมไม่เคยท่วม ตรงนนี้นะคำบอกเล่าของชาวบ้านในตัวเมืองนครศรีธรรมราชถึงปัญหาน้ำท่วมในช่วง5-10ปีที่ผ่านมาบางจุดไม่เคยท่วมหรือท่วมแล้วลดทันทีแต่ปัจจุบันกลับท่วมขังและกินระยะเวลาย,ยาวนานขึ้นมันเป็นเหงกระทะขึ้นมาจากดินเดิมจากดินเดิมที่ว่าเราไม่เคยสมไม่เคยอะไรน้ําไม่เคยท่วมแต่ว่าพอหมู่บ้านมาอยู่ใกล้มันก็มีน้ําท่วมขึ้นมา สาเหตุก็คือคลองระบายน้ําด้วยระบายน้ําไม่ไม่ทันเพราะอาคารมันเพิ่มขึ้นหนึ่งก็การระบายมันก็ช้ากว่าเดิมอย่างเนี้ยครับครับมันมันก็ท่วมท่วมไม่ไม่เยอะแต่ตรงนี้มันมันจะไม่ไม่เคยท่วมเลยเมื่อก่อนแล้วก็ตอนปิศษสามท่วมตรงนี้ท่วมเลยภาพมุมสูงเหตุการณ์น้ำท่วมในปีสองพันห้ารอหกสิบสาม เป็นสิ่งยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าปัญหาส่วนหนึ่งมาจากโครงสร้างอาคารขนาดใหญ่ที่มีการก่อสร้างใกล้เขตตัวเมืองนครศรีธรรมราชทำให้พื้นที่โดยรอบที่ต่ำกว่าถูกน้ำท่วมทั้งหมด จุดที่ดิฉันยืนตรงนี้ค่ะในอดีตเคยเป็นพื้นที่ทําการเกษตรนะคะมาถึงช่วงฤดูฝนจะทําหน้าที่คล้ายกับเป็นแก้มดิงธรรมชาติเพื่อรองรับน้ําค่ะแต่ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีการถมที่ดินเพื่อสร้างอาคารรวมถึงหมู่บ้านจัดสรรเพื่อรองรับการขยายของเมืองทําให้มาถึงช่วงฤดูฝนค่ะน้ําไม่สามารถที่จะระบายลงสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าติดปัญหาอาคารที่ก่อสร้างกีดขวางเส้นทางน้ําค่ะ และนี่เป็นอีกปัจจัยสำคัญนะคะที่ทําให้เกิดปัญหาน้ําท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชค่ะตัวเมืองที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกมีคลองท่าดีตัดผ่านก่อนกระจายไปยังรับน้ําสาขาอีก5แห่งถือเป็นคลองรับน้ําก่อนไหลลงสู่ทะเลแต่ด้วยปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นทําให้บางปีใน1วันมีมวลน้ําไหลลงจากเขามากกว่า700ลูกบาศกเมตรต่อวินาที เกิศักยภาพที่รองรับน้ำได้สูงสุดเพียง268รปลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยปกติแล้วน้ำก็ลงจากเขานะครับไปเจอเมืองมันอาจจะไปหาไปตรงทุ่งรับน้ำแรงต่างๆก็ไปท่วมตรงนั้นแทนนะครับแต่พอมีการเปลี่ยนแปลงสภาพประโยชน์การใช้ดินเป็นบ้านเรือนหรือว่าเป็นอาคารต่างๆนะครับมันก็จะไปชนตรงนั้นก็บ่าท่วมไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่จะไปออกทะเลท้ายที่สุดน้ําก็จงหาทางออกไปทางทะเล,เลแต่ก็เนื่องจากว่ามันต้องผ่านจุดชุมชนจุด บ้านเรือนต่างๆก็ทําให้เกิดน้ําท่วมนะครับจริงๆก็เป็นที่อยู่ของน้ําอยู่แล้วโดยปกติแต่เราก็มาสร้างแทนที่อยู่น้ําน้ําก็หาที่อยู่ไปก็จะไปท่วมตรงนั้นหาผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการน้ํามองว่าการออกกฎหมายหรือเทศบัญญัติมาใช้จัดโซนิ่งพื้นที่การก่อสร้างจะช่วยให้หน่วยงานรัฐสามารถวางแผนรับมือกับน้ําท่วมได้เพื่อนรักษาของผังเมือ,องจากนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องคำนึงถึงโอกาสที่จะมีการท่วมบางพื้นที่ เราอาจจะมีเทศบัญญัติสำหรับบางพื้นที่ที่มีโอกาสน้ําท่วมเนี่ยให้เป็นลัษณะอาคารที่ชั้นชั้นล่างโลง่งหรือว่าสามารถจะรองรับน้ําได้ในบางปีที่น้ําเยอะนะส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่สูงหรือพื้นที่ดอนก็อาจจะเป็นป้องกันน้ําได้เพราะในไงนี้จะต้องทําโซนิ่งในเมืองให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่มีความเสี่ยง จากสติย้อนหลัง10ปีพบตัวเมืองนครศรีธรรมราชมีบ้านเรือนและหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มขึ้น21,500ห,หลังโดยเฉพาะการสร้างบนพื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งรับน้ำในอดีตซึ่งนักวิชาการมองว่าไม่เพียงเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้นแต่ยังมีอีกหลายพื้นที่ในภาคใต้ที่มีลักษณะภูมิประเทศและการขยายตัวของเมืองที่คล้ายกันจึงเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในปัจจุบันปล่อยพันธุคล่องแคล่วรายงาน